ปังสุดๆ หยุดไม่อยู่จริงๆ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะ ต้องบอกว่าสามย่านมิตรทาวน์ลุกเป็นไฟ แฟนคลับมารวมตัวกันเยอะมากเลยนะฮะ อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของ XOXO Showcase สองพันยี่สิบหก ครับ ท่ามกลางบรรยากาศพิเศษมากกว่าที่เคยนะ ปีนี้ครอบครัว XOXO เติบโตอบอุ่นขึ้นเรื่อยๆ ครับ ศิลปินตบเท้าเข้ามาร่วมยกค่ายไม่ว่าจะเป็น โฟร์อีฟ Atlas Jasminica Dom Luz พี เอส ไอลี่ รวมถึงการเปิดตัวศิลปินน้องวงใหม่อย่างแนมด้วย ก็เป็นการ
ทั้งนี้นะคะ คุณกรณ์ชลากรปัญญาโฉมค่ะ
ครับ
กรรมการผู้จัดการบริษัททีป๊อป อินคอร์ปอเรชั่นจำกัด ยังได้พูดถึงโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ของค่าย XOXOEntertainment ตลอดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สองพันยี่สิบหก ค่ะ ยังไม่พอนะ เพียงแต่ศิลปินไม่ได้มีเท่านี้ยังมีเยอะแยะมากมาย
อืม
ในค่ายนะ อัปเดตโปรเจกต์ต่างๆ เยอะแยะมากมายจะเกิดขึ้นในปีนี้ แอบ spoil เบาๆ
ใช่เลยนะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่า แฮชแท็ก X เนี่ยนะพี่นะ
เออเออ
ติดอันดับหนึ่งกันทีเดียว รัวๆเลย ก็แน่นอนมากันยกค่ายขนาดนี้พี่
โอ้ เมื่อกี้เยอะแยะมากมายแต่ว่าคุณชื่อสุดท้ายเนี่ยพี่อาม
อ๋อ แนมเหรอฮะ
แนมนะ
วงใหม่นะเขาเดบิวต์อย่างเป็นทางการที่งานนี้ด้วยนะฮะ
เออ
เพราะฉะนั้นศิลปินมาแน่นแฟนคลับแน่นยิ่งกว่าศิลปิน
อืม